สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เก็บยางครับพี่น้อง สวน สวนเถ้าแก่เนาะ ได้เก้ามีดครับ ประมาณนี้นะครับ เก้ามีด งวดแล้วนี่สิบมีดเนาะ สิบมีดได้หกสอบครึ่งครับ มาเบิ่งงวดนี้เก้ามีดสิได้จักสอบครับ คันได้ส่ำเก่าแสดงว่าได้หลายขึ้นเนาะ เพราะว่ามัน อันนี้เนาะ มันได้เก้ามีด มันน้อยกว่ามีดหนึ่งเนาะ เก็บไปขายสดครับสวนเถ้าแก่ อันนี้ก็สิบเก้ามีดเนาะ ห้อย คันมีดละมิลก็สิสองเซนพอดีเนาะ อันนี้มันก็ประมาณสามเซนแสดงว่ากินหลายกว่ามิลหนึ่งแน่นอนเนาะ เพราะว่ากรีดมาสองงวดละ งวดแรกสิบมีด งวดที่สองเก้ามีด มีช่วงฝนตกใส่ก็ออกดีขึ้นมาแหน่จักหน่อย ก็น่าสิได้ส่ำเก่าอยู่เนาะ หรือบ่ก็อาจสิได้หลายกว่าเก่าก็ได้เนาะ ถึงแม้สิได้แค่เก้ามีดเนาะ กับยางแปดร้อยหกสิบประมาณนี้เนาะ ผมเปิดเพิ่มอีกประมาณสิบต้นเนาะ แปดร้อยหกสิบต้น ช่วงปลาย ปลายเมษาเนาะ เดี๋ยวนี้มันเข้าพฤษภาแล้วครับ ต้นเดือนพฤษภาครับ มาเบิ่งว่าสิได้หลายได้น้อยปานใดเนาะ ลางต้นก็เป็นส่ำขนมครกนี่นะครับ อันน้อยๆ เอาไปเทกองไว้ทางวางนี่เนาะ ไม่ได้ใส่เกิบเลย
เดี๋ยวมันก็บ่ขึ้น
สี่ห้าสอบนั่นน่ะกองไว้นะ
ชั่งน้ำหนักเต็มแล้วก็มาหักน้ำหนักกงออกแล้วก็ตีออก
อ๋อครับ
สี่ร้อยยี่สิบสอง
ตอนนี้ก็ขายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาบิลมาให้เบิ่งครับ งวดนี้เกินคาดนะครับ เกินคาดไปทางลบก็คือผิดคาดนะครับ ได้สี่สอบครึ่งนะครับบ่ฮอดห้าสอบเลย งวดที่แล้วได้หกสอบครึ่งเกือบเจ็ดสอบเนาะ งวดแล้วได้สิบมีดงวดนี้ได้เก้ามีดเนาะ คือว่าตอนกรีดคือจั่งออกหลายแต่เก็บคือได้น้อยก็บ่รู้นะครับ แต่หลังต้นก็ออกหลายกว่าเก่าเนาะ สงสัยแถวไอ้ต้นปกติมันก็ออกบ่ค่อยหลายนะ ก็ได้มาไอ้สองร้อยสี่สิบโลครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ดโลเนาะ ราคาสดยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเนาะ ปกติก็ได้บ่ฮอดยี่สิบเอ็ดยี่สิบว่าซั้นเพิ่นว่าอันนี้มันยางแข็งแข็งก็ให้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเนาะ บ่รู้ว่าอ่อนอ่อนสิได้เท่าใดก็บ่ได้ถาม ได้เงินมาห้าพันหนึ่งร้อยบาทครับ ตอนนี้ก็เป็นระหว่างทางที่ฮอดบ้านครับ หม้องนั้นฝนตก ฝนตกแล้วพี่น้อง หม้องนี้แจ้งๆเนาะเห็นบ่ครับ หม้องนี้สิครึ้ม ฝนตกเฉพาะหม้องนี้เนาะ ไอ้หมู่บ้านผมก็สิอยู่แถวแถวกลางภูเขาไอ้ดำดำเขียวๆนั่นแหละครับ สวนยางผมก็อยู่แถวนั้นครับ อันนี้ก็ต้องออกมาจากหมู่บ้านออกจากภูเขามาลงมา มาเจอบ้านนี้บ้านนึงแล้วก็มานี่เนาะขึ้นมา อ้อมไปทางหลังพู้น อ้อมไปพู้นครับหม้องขายยางสิอยู่พู้น ไปกลับประมาณสามสิบโลเนาะ เดี๋ยวนี้ อ่าร้านยางใกล้บ้านเพิ่นเปิดละ อันงวดเมื่อกี้นี้ได้ไปตัวอำเภอพู้นครับ ไปกลับประมาณแปดสิบโล อันนี้ไปกลับประมาณสามสิบโลครับ เพิ่นก็เริ่มมาเปิดรับซื้อแล้วเนาะ คนก็เริ่มเปิดยางหลายละ มาลุ้นงวดต่อไปพี่น้องสิเพิ่มหรือสิลดเนาะ อันนี้งวดนี้ลดลงได้สี่สอบพี่น้อง ตะลิโตนเจ้าของ ได้สี่ร้อย สองร้อยสี่สิบโลครับ แบ่งกับเถ้าแก่ได้ผู้ละสองพันนะครับ แล้วพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ